สวัสดีค่ะ วันนี้หยิมก็จะมาอวดของลดราคาที่ได้จากเซเว่นนะคะ ก็คือใช้สิทธิ์แลกซื้อหรือสิทธิ์สุดคุ้มนะคะ พอดีมีของเก่าอยู่เจ็ดสิทธิ์ เจ็ดสิทธิ์นี่ได้มาจากซื้อ เอ่อพญานาคแถมหนังสือของหมอลักษณ์อะค่ะ อัน อันนั้นนี่คือได้มาตั้งเจ็ดสิทธิ์เนี่ย เพราะราคามันเกือบสามร้อย ส่วนอีกสิทธิ์หนึ่งมันเหลือมานานละ มันก็ค้างอยู่ในกระเป๋า ก็คิดว่าเออใช้ใช้ให้มันหมด ก็เลยไปเดินดูว่ามันมีอะไรให้แลกบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้มาอวดเฉยๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ค่าจ้างจากเซเว่นเลยสักบาทนะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่าจ้างจากเอยี่ห้อนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังก็คือมันคุ้มมากเพราะว่าปกติมันสิบแปดบาท พอใช้สิทธิ์มันจะเหลือสิบบาท แล้วมันจะเป็นซุป เขาเขียนว่าซุปมีเส้นก็ยังไม่รู้ไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวถ้าได้กินก็จะรีวิวให้ดูว่าแต่ละอันมันเป็นยังไง อันนี้ของยำยำนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเอามาเยอะเลย มันมีหลายรสมาก มันมี มันมี เอ่อ เห็ด เห็ดข้าวโพด เนื้อทูน่า อันนี้เป็น ต้มข่าไก่ นี่เป็นต้มข่าไก่นะคะ ชื่อมีซุปนะ ไม่รู้รสชาติ แล้วก็ไม่รู้ว่าความอร่อยเป็นไง ยังไม่เคย แล้วก็ไม่ได้ตังค์กับเขาด้วย อันนี้เนื้อสาหร่ายวากาเมะและฟักทองค่ะ อันนี้คือมีซุปจบไปนะ แล้วมาม่าครับ คือปกติมันสิบสามบาทใช่ไหม มันสองอันมันต้องประมาณยี่สิบหก มันก็จะลดเป็นคู่อย่างเงี้ย ถ้าเราใช้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคู่ก็จะได้เหลือยี่สิบบาท มันก็ตกอันละสิบบาทเหมือนกัน มันก็จะตกเหมือนกับมีซุปเมื่อกี้คือ ทุกอย่างพวกนี้ได้มาอย่างละสิบบาทก็ไม่เป็นไร มันเป็นของแห้ง ของแห้งอื่นก็เอามาสะสมตุนไว้ เผื่อหิวเมื่อไหร่ก็ชงกินได้เงี้ย นี่ที่เอามาก็จะเป็นรสต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็หมูสับ เป็นรสมาตรฐานนะ แล้วก็มี โรลเลอร์โคสเตอร์ ปกติมันถุงยี่สิบใช่ไหม อืม พอมันซื้อมาเป็นคู่อย่างนี้มันจะเหลือแค่ยี่สิบห้าใช้สิทธิ์อะ สรุปก็คือทั้งหมดนี้หยิมก็แลกซื้อมาได้ในราคาลดไปถึงหกสิบห้าบาทเลยทีเดียว ลดเยอะมาก ลดเยอะจริงๆ อ่ะ แล้วก็มีแถมตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ นี่ข้าว ข้าวกะเพราไก่เมื่อกี้ไปร้าน คือเห็นเห็นแล้วว่าอยากกินละแต่ตอนแรกก็คิดว่าอยากกินพวกอาหารตามสั่งว่าเราไม่ชอบกินพวกอาหารแช่แข็งมากเท่าไหร่ไง แต่ทีนี้เมื่อกี้ขี่รถไปร้านตามสั่งแล้วมันเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงพอดีคนแน่นทุกร้านเลย คือไปมาสามสี่ร้านแน่นแล้วก็ขี้เกียจรอแล้วก็ไม่ไม่เอาแล้วก็เออเอออยากกินกะเพราไก่ก็ วนกลับมาเซเว่นอีกรอบเพื่อซื้อกะเพราไก่ไปกินแต่ไม่รู้นะอันนี้เขาขายสามสิบอะ ปกติมันสามสิบเจ็ดหรือสามสิบหรือว่าช่วงนี้เขามีโปรไม่รู้นะเซเว่นอ่ะอืมนั่นแหละ เอ่อสุดท้ายนี้แล้วก็พนักงานเซเว่นสาขานี้หล่อมากเลยเออส่วนใหญ่จะหล่อๆกันทั้งนั้นพักหลังวันนี้รู้สึกว่าเซเว่นจะคัดเอาคนหน้าตาดีมาเป็นพนักงานเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ